วันนี้นะคะเป็นวันเกิดน้องชายตัวน้อยนะคะ จะให้อั่งเปาเป็นคนไปเลือกของขวัญให้ทำไมเสื้อเปื้อน
น้องพี่ครับดูนี่นี่มันแมงมุม
ไหน แมงมุมมือลูกดำสุดๆไปเลยจ้า ต้องไปล้างมือ
มันสลบอยู่
เดี๋ยวเราจะไปซื้อของขวัญให้พี่นิวที่ร้านขายของกันลูกอยากได้ของด้วยไหม
อย่า
แต่ว่าลูกห้ามเอาเพลงเพราะไม่ใช่วันเกิดตัวเองโอเคปะ โอเคไหม
โอเคถ้าวันเกิดผมแล้วไม่ต้องเอาของแพง
ไม่แพงมากเอาแบบธรรมดาโอเคปะ
โอเค
โอเคแล้วลูกอยากซื้ออะไรให้พี่นิว
รถตักดิน
ปะ
ค่อยไปทะเลทราย
ไปดูรถตักดินกันว่าจะซื้ออะไรให้พี่นิว เลือกดูสิ
กิบดีบอ
มันไม่มี Skibidi หรอก
มี น้องชอบไหม
ลูกว่าพี่นิวชอบอะไรล่ะ
กิบดีบอ
มันไม่มี
มีพี่นิวบอก
สรุปแล้วเราก็ไม่ได้ซื้อของขวัญให้พี่นิว เราได้มาซื้อเป็นไอ้นี่แทนขนม เพราะว่าคือของเล่นน้องก็ โตแบบระดับหนึ่งแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเขาอยากเล่นอะไร แล้วก็เสื้อผ้ารองเท้าเราก็ไม่ได้เอาลูกเขามาด้วยกลัวซื้อไปแล้วมันแบบว่าใส่ไม่ได้ ซื้อไปซื้อมาทำมามันเยอะจัง
นี่ฮะ
ซื้อของไปซื้อของมามันกลายเป็นของเราเยอะกว่าของเจ้าของวันเกิดอีกแล้วนะ
ยาปีดาอือาปูอาเกชีมีสาปี
<laughs> เต้นเพลงอะไรเต้นเพลงโกโกวาเหรอ
สาปีบา ชีมีสาปี
อร่อยไหมจ๊ะ
ค่ะ
กินคำใหญ่ๆกินคำใหญ่ๆพี่นิวพี่นิว ขอบคุณครับ กินอะไรอ่ะ เป็นไฟ
ไฟไหม้ครับไฟไหม้มือ